ครับเป็นไงบ้างครับ ดูแล้วได้อะไร ในการที่จะไปประกอบ กับความรู้ที่เราเรียนมา ตรงกันบ้างไหม ตรงไหมครับ นะฮะครับอย่างน้อยๆก็คงจะได้รู้ในเรื่องของกระบวนการนะครับว่าเราจะทำสื่อไม่ว่าจะสิ่งพิมพ์หรือเว็บไซต์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงไหนไอ้ตรงนี้สำคัญนะครับเวลาน้องเรียนจบมาแล้วเนี่ย น้องจะไปทำงานกับบริษัทต่างๆน้องก็ต้องเรียนรู้ตรงนี้ จะไปทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องรู้ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะอย่างนันทพันธ์เนี่ยหรือว่าการทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ย การจ้างงานเนี่ยเราไม่ได้จ้างเป็นลักษณะประจำเสมอไปนะครับอย่างกิจการของนันทพันธ์เนี่ย บุคลากร บางส่วนของเราไม่ได้เป็นบุคลากรประจำ นะครับเราจะมี ฟรีแลนซ์มี outsource อย่างโปรแกรมเมอร์ของเรามีหลายคน นะฮะเราจะแบ่งงานกันทำ คนไหนที่ชำนาญด้านโปรแกรมไหนเราก็จะ ทางทีมงานเราก็จะเป็นคนกระจายงานไปให้นะครับคนที่ออกแบบเก่ง นะฮะถ้าเก่งเรื่องแฟลช เรื่อง ธีมเรื่องอะไรต่างๆเราก็จะกระจายงานไปให้นะครับคือไม่จำเป็นต้องทำงานอยู่ที่สำนักงานละต่อไปเนี่ยการทำงานเนี่ยอยู่ที่บ้านก็สามารถทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าอยากจะฝากนักศึกษาไว้เลยนะครับว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นอะไรที่มาแรงแล้วต่อไปพวกเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้น ทุกคนเนี่ยที่เรียนอยู่เนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเอง แล้วก็สามารถใช้ระบบอินเทอร์เน็ตได้ นะครับต้องเรียนรู้ตั้งแต่วันนี้ ใครที่ยังไม่เริ่มต้องเริ่มนะครับต้องมีระบบอีเมลต้องมีระบบการ search หาข้อมูลต่างๆนะครับเรียนรู้ ให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราอยู่นิ่งเฉยไม่ได้กับภาวะเศรษฐกิจหรือว่าภาวะ ธุรกิจปัจจุบันนี้นะครับมันมีการแข่งขันอยู่ตลอดเวลา นะครับยิ่งน้องเป็นคนรุ่นใหม่ ยิ่งจำเป็นนะครับอย่างที่บอกไว้ว่า เครื่องมือสำคัญถ้าเราจะอยู่ในวงการนี้อยู่ในระบบ วงการอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะฮะเราต้องถ่ายภาพเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ่ายวิดีโอได้นะครับใช้คอมพิวเตอร์ได้ใช้อินเทอร์เน็ตได้ นะฮะสามารถที่จะใช้เครื่องมือสื่อสารพวกนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ ใคร อยากจะมีรายได้หรือว่าอยากจะมีงานพิเศษทำ นะฮะ เรามีความพิเศษด้านไหนมีความอยากจะทำด้านไหนเนี่ย ให้ นำเสนอตัวเองเนี่ยนะฮะผ่านทางเว็บไซต์ของนันทพันธ์ก็ได้ หรือว่าหน่วยงานต่างๆ ที่เขามีเว็บเนี่ยนะฮะเขาต้องการบุคลากร ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องไปสมัครงานโดยใช้ใบสมัครอย่างเดียวนะฮะ present ตัวเองครับ นำเสนอว่าเราอยากจะทำอะไร เราอยากจะเป็นอะไร เราทำอะไรเก่ง เราชำนาญด้านไหน present ตัวเองตรงนี้นะครับ แล้วเราจะได้งาน นะฮะถ้าเราได้งานในสิ่งที่เราถนัด เราก็มีความสุขในการทำงาน นะครับ แล้วก็ ค่อยๆหาเครือข่ายนะครับ ผมเองปัจจุบันนี้ผมคิดว่าเครือข่ายเป็นสิ่งสำคัญ การเติบโตของบริษัท ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยทุกคนได้ความรู้มาได้ข้อมูลมาก็จะเก็บเงียบไว้ที่ตัวเองนะครับ จะไม่มีการแบ่งปันว่าต้องให้คนอื่นอะไรต่างๆ แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ใช่ละ การทำงานต้องแบ่งกัน ต้องมีเครือข่ายในการกระจายงานนะฮะ แล้วก็แบ่งงานกันทำ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรา เป็นผู้ชำนาญเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยได้เปรียบ แต่เราต้องรู้จักการหาเครือข่ายว่าใครมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรา เราออกแบบเก่งควรจะไปสัมพันธ์กับใครนะครับ เพื่อที่จะสร้างผลงานมาสู่ผู้บริโภคนะครับดังนั้นน้องๆในที่นี้เนี่ยเรียนอีคอมเมิร์ซมาจะมีความเก่งไม่เหมือนกัน ซึ่งทั้งที่เรียนสาขาเดียวกันนะฮะบางคนก็เก่งในเรื่องของการโต้ตอบเจรจาการ ดำเนินการด้านการตลาด บางคนก็ไม่อยากจะดำเนินการด้านการตลาดละเราอยากจะผลิตเก่ง เราอยากจะออกแบบเว็บไซต์ เราอยากจะสร้างเว็บไซต์ให้คนเข้ามาหาสินค้าเราเองอะไรแบบนี้ คือกลยุทธ์มันแตกต่าง ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยนำเสนอว่า ดูงานวันนี้เสร็จแล้ว เห็นอะไรที่เป็นเครื่องมือของนันทพันธ์ แล้วเห็นว่าตัวเราเองสนใจด้านนั้น วันหลังเข้ามา หา ประสบการณ์เพิ่มเติม หรือว่าเข้ามาสอบถามพี่ๆว่าน้องจะส่งงานด้านนี้มานะฮะจะทำเป็น photobook เดี๋ยวนี้เนี่ย photobook มาแรงมาก นะครับ เพราะ photobook เนี่ย มันเป็นการทำงานที่ เฉพาะเจาะจง เมื่อก่อนนี้เราทำถ่ายรูปออกมาเป็นอัลบั้มใช่ไหมฮะ ใส่ไว้เป็นอัลบั้ม แต่เดี๋ยวนี้ไม่ละนะฮะ งานไหนงานรับปริญญาก็จะมีการรวบรวมว่ารับปริญญาของคนนี้ก็จะมีรูปราวเรื่องราวของคนนี้เล่าใน photobook นะครับ แล้วก็เขียนเลยว่าอันนี้ถ่ายรูปกับใครเมื่อไหร่ยังไงอะไรต่างๆทำเป็นรูปทำเป็นเล่ม เสร็จแล้วก็มอบเป็นของขวัญอะไรต่างๆให้นะครับในวันหนึ่งเราก็จะจบการศึกษา เราอยากจะทำ photobook ไว้สำหรับให้เพื่อนๆในห้องไว้ระลึกถึงกัน การเก็บภาพไว้ สะสมไว้นะครับวันหนึ่งเราจะได้ใช้ แล้ววันนั้นเราจะทำเป็นโฟโต้บุ๊กแล้วก็ส่งไปให้กับทุกๆคนนะครับอันนี้เป็นความทรงจำนะครับนันทพันธ์ก็จะสร้างสรรค์และก็พยายามที่จะนำเสนอสิ่งใหม่ๆตรงนี้ให้กับลูกค้านะครับแล้วก็น้องๆที่มีไอเดียก็ยินดีนะครับที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของนันทพันธ์นะครับใครมีความสามารถด้านการเขียนเว็บใครมีความสามารถอยากจะเป็น webmaster อยากจะตั้งร้านออนไลน์ขายสินค้าของตัวเองอยากจะมีไอเดียแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเข้ามาปรึกษานันทพันธ์นะครับเรายินดีอย่างยิ่งที่จะ สานฝันให้เป็นจริงนะครับสำหรับคนที่มีความคิดริเริ่มนะครับน้องๆบางคนเนี่ยมีความคิดริเริ่มดีแต่ไม่รู้จะตั้งต้นยังไงเอ๊ะอยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่แต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะถ้าเราทำนี้แล้วมันจะเกิดได้ผลไหม มีผลตอบแทนมาเลี้ยงตัวเองได้ไหมไม่มีทุนเลยจะทำยังไงนะฮะที่จริงแล้วปัจจุบันเนี่ยนะฮะขอให้มีไอเดียอย่างเดียวนะฮะทุนเนี่ยมาหาได้จากหลายๆแหล่งนะครับมีไอเดียมีทีมงานมีเครือข่ายไอ้ตรงนี้สำคัญนะครับน้องๆตอนนี้ยังเรียนอยู่อาจจะไม่มีทุนหนึ่งละไม่มีเครือข่ายที่จะทำไม่มีตลาดที่จะเข้าไปนั่น เพราะฉะนั้นถ้ามีไอเดีย อยากจะทำธุรกิจอะไร อยากจะ ค้าขายอยากจะขายพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์สมมตินะฮะอยากจะเรามีความชอบด้านนี้ อยากจะทำตรงนี้ทำยังไง จะซื้อสินค้า ที่เป็นแหล่งค้าส่งได้ยังไงจะขายให้กับใคร นะฮะมาปรึกษากับทางนี้ได้ขอให้คุณมีความชอบก่อนมีความชอบว่าคุณชอบเทคโนโลยีด้านนี้ถ้าลูกค้าโทรมาหาคุณคุณตอบเขาได้ไหม คุณคุมเว็บตัวนี้ได้ไหม ส่วนสินค้าเนี่ยทางเรามีให้เลือกเยอะเลยนะเครือข่ายที่เป็นแหล่งขายส่ง SME OTOP อะไรต่างๆพอดีพี่อยู่ในสมาคมส่งเสริม SME ไทยเรามีสินค้าหลากหลาย SME เนี่ยมีความสามารถในการผลิตแต่ไม่มีความสามารถในด้านการตลาดเขาไม่มีความรู้ด้านอีคอมเมิร์ซเขาไม่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเรียนจบแล้วอยากจะทำอะไรที่เป็นการช่วยเหลือ SME หรือ OTOP น้องมาติดต่อทางนี้เลยนะครับแล้วน้องจะเป็น คนที่ขายสินค้า OTOP สักอย่างหนึ่งหรือว่าหลายอย่างที่น้องต้องการนะครับน้องคุมร้านให้เขาแล้วผมเองแล้วก็ทีมงานจะติดต่อ ผู้ผลิตสินค้าให้น้องไปขึ้นเว็บแล้วน้องคุมตรงนี้ให้ดีมีคนติดต่อมาถ้าเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรต่างๆน้องคิดว่าน้องทำได้ไหมแปลได้ไหมถ้าแปลไม่ได้มาทางนี้ทางนี้จะแนะนำว่าคุณจะแปลตรงนี้คุณต้องอาศัยใครนะครับเราจะมีล่ามมีอะไรต่างๆซึ่งเป็นเครือข่ายพันธมิตรเรานะฮะช่วยแปลให้ช่วยตีความให้แล้วเราก็จะได้โตไปด้วยกันนะครับ SME เราก็จะโตไปด้วยกันงั้นก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่า นันทพันธ์เนี่ยก็อยากจะเป็นพันธมิตรกับวิทยาลัยนอร์ทซึ่งผลิตบุคลากรได้หลายๆรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์การตลาดบริหารบัญชีอะไรต่างๆตรงนี้ฮะถ้ามีสักวันหนึ่งเรามา co กันนะฮะระหว่างผู้ประกอบการ SME ซึ่งยังต้องการน้องๆที่เรียนตรงนี้นะฮะอีกมากเลยนะครับงั้นทำยังไงที่เราจะปรับจูนว่าบุคลากรที่เรียนจบมาแล้วมาเจอกับแหล่งงานที่ต้องการเนี่ยนะฮะเราจะได้แก้ปัญหาในเรื่องของการว่างงานด้วยนะครับครับ